สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าสองฮานอยนะ หลุดไปสองฮานอยนะ หลุดนอยแรกนอยกาซาดแล้วก็ฮานอยพิเศษ หลุดสองฮานอยผมคิดว่าไม่น่าจะมาแล้วนะ เมื่อวานนี้ท้อเลย คิดว่าไม่น่าจะมาแล้ว แต่ก็ยังมานะ มาเป็นสองฮานอยนะ ปกติ เก้าห้าสี่ แล้วก็ ห้าเจ็ด นะ เข้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะ อยู่ในหกคู่อยู่ ฮานอย วี ไอ พี สาม สอง เจ็ด แล้วก็ สาม เก้า นะ เข้าบนล่างเลยนะ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สาม เก้า นะ เข้าบนล่างเลยนะ ฮานอย ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้ให้เจ็ด ให้เก้า แล้วก็ให้ห้านะ ถ้าพี่ๆเอาเจ็ดมาจับคู่กับห้านะ ก็น่าจะได้เจ็ดห้านะ ตัวเลขก็สามหางเองนะ ใช่ไหม เอามาจับวินกันเนี่ย มีเจ็ด มีเก้า มีห้า ฮานอยปกติออกมาเจ็ดห้านะ อ่ะ มาตามกันต่อ มาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลย ฮานอยกาซาด นอยนี่ผมยังไม่เข้าเลยนะ นอยกาซาดเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากเลย มาก็มาแค่ตัวเด่น กาซาดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะ หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวกันหนึ่งแปด หนึ่งสี่ ตัวฟันนะครับ เป็นเลขหนึ่ง ตัวเน้นก็จะมีตัวเนี่ยนะครับก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ฮานอยแรกนะครับผม นอยกาซาดจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ได้เจ็ดกับสองนะ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สองเก้า สองหนึ่งแล้วก็สองสามนะครับตัวกันเจ็ดสี่ สองสี่ เจ็ดแปดแล้วก็สองแปดละกัน วันนี้ผมให้เจ็ดนะเจ็ดกับสองนะพี่ๆอย่าลืมเอาเจ็ดกับสองนี่มาจับ คู่กันด้วยแล้วกันนะ สองฮานอยนะพิเศษกับปกติ วี ไอ พี ออกไปแล้วคงไม่คงไม่มานะ คงไม่มาตัวเดิม มีแต่สองฮานอยนี่แหละนะ ผมให้เจ็ดกับสองนะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แล้วก็สองเก้านะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกตินะครับผม ฮานอยปกตินะครับวันนี้ก็จะเป็นสองกับเจ็ด สองกับเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สองหนึ่ง สองสี่แล้วก็สองสามนะครับตัวกันก็จะมี เจ็ดแปด สองแปด เจ็ดห้านี่ออกไปแล้วสองห้าแล้วกัน สองห้ากับสองหกแล้วกันนะ เอาสองไหมสองดีกว่า อ่ะน้อยนี้เอาสองแล้วกันตัวเน้นก็จะมี อืมผมลืมจับสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองสามแล้วก็เจ็ดหนึ่ง คงไม่ออกมาสองศูนย์นะ สองศูนย์ไม่มี อ่ะก็จะ ก็จบไปแล้วสำหรับ ฮานอยปกตินะครับนะนี่แหละสองกับเจ็ดวันเนี้ย มีสองกับเจ็ดมาแน่นอนงวดเนี้ยสามนอยเนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี เจ็ดกับสองนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก สองหนึ่ง สองสาม แล้วก็สองหกนะครับ ตัวกันเจ็ด ห้าสองห้า เจ็ดแปด อ่ะแล้วก็สองแปดละกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่งเอ่อตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ด ตัวเน้นนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก แล้วก็สองหนึ่ง วันนี้เจ็ดกับสอง เจ็ดสองแน่นอนทุกคนมั่นใจมากเลยวันเนี้ยต้องมีมาแน่นอน สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอยของวันที่สิบสามก็จบไปแล้วต่อไปก็มาดูตัวเลข สามตัวเลขวันนี้สามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข เจ็ด เลขสอง สามมาบ่อยเลขสามมาบ่อย แต่ว่าสูตรนี้สูตรนี้มาเลขหนึ่งอยู่นะหนึ่งนี่ก็มาหลายตัวเหมือนกันนะ หนึ่งหนึ่งมาหลายตัวอยู่ แต่สามนี่ก็มาบ่อยนะ อืมเอาหนึ่งแล้วกัน เจ็ดสองหนึ่งนะครับนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเจ็ดสองหนึ่งได้เลยหรือว่า เอามาจับคู่กันเองก็ได้นะเนี่ยเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็สองหนึ่ง <coughs> จับคู่กันเองตัวเลขก็สามหางนะเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งสองหนึ่ง ก็จบไปแล้วสำหรับฮานอยวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ